สวัสดีครับทุกคนครับแล้ววันนี้นะฮะอยู่โอ๊ตนะครับแล้วก็เชียงใหม่Love Home ฮะทุกคนฮะตอนนี้เนี่ยโอ๊ตอยู่ที่โครงการแลนด์เฮาส์พาร์คเชียงใหม่นะครับโครงการนี้เนี่ยถือว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่อีกหนึ่งโครงการในเชียงใหม่เลยนะครับเพราะว่าในโครงการแลนด์เฮาส์พาร์คเนี่ยก็จะมีโครงการย่อยๆนะครับเป็น 10 โครงการเลยนะฮะและวันนี้เนี่ยโอ๊ตจะพาทุกท่านนะครับมารับชมบ้านอีกหนึ่งหลังของเขานะครับที่กำลังขายอยู่เลยนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยจะอยู่ในโครงการชื่อว่าชลดาแลนด์เฮาส์พาร์คเชียงใหม่ครับ โครงการแลนด์เฮาส์พาร์คเชียงใหม่ครับเป็นโครงการบ้านจัดสรรขนาดใหญ่ในโซนนี้เลยนะฮะตั้งอยู่บนถนนเส้นหลักนะครับเชียงใหม่พร้าวครับโครงการนี้เนี่ยมีระบบรักษาความปลอดภัย 2 ชั้นเลยนะฮะคือมีตรงทางเข้าหลักนะครับแล้วก็หน้าโครงการย่อยอีกทีหนึ่งนะครับโครงการนี้เนี่ยมีคลับเฮาส์ขนาดใหญ่เลยนะฮะแล้วก็ตัวถนน main หลักของโครงการเนี่ยก็มีขนาดกว้างขวางนะครับมีเกาะกลางชัดเจนฮะเป็นโครงการที่ดูเพียบพร้อมมากๆเลยนะครับการเดินทางมาโครงการนะครับจากแยกโรงพยาบาลเทพปัญญานะฮะขับตรงมาทางเส้นมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับผ่านแยกลมโชคนะฮะแล้วก็แยกลิขิตชีวันครับโครงการเนี่ยห่างจากแยกลิขิตชีวันเพียงแค่2 กิโลเมตรนะครับใกล้เมืองมากเลยนะฮะใช้เวลาเดินทางทั้งหมดจากแยกเทพปัญญาเนี่ยเพียงแค่ไม่ถึง10 นาทีครับ โครงการชลดาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งโครงการคุณภาพนะครับของแลนด์เฮาส์พาร์คเชียงใหม่นะฮะโครงการนี้เนี่ยมีขนาดที่ดินนะครับเฉพาะของโครงการชลดาเนี่ยถึง100 ไร่เลยนะครับคือใหญ่มากเลยนะฮะแล้วก็โครงการนี้เนี่ยจะเน้นความเป็นธรรมชาตินะครับมีทะเลสาบนะฮะขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ต้นไม้นะฮะโดยรอบโครงการครับแล้วก็โครงการนี้ก็จะมีส่วนของรักษาความปลอดภัยนะฮะแยกต่างหากออกมาด้วยครับแล้วก็บ้านที่โอ๊ตจะพาทุกท่านไปรับชมกันในคลิปนี้นะฮะก็อยู่ใกล้ๆนี้เองนะครับในโครงการชลดานี้นะฮะตามโอ๊ตไปรับชมกันได้เลยนะครับตามเลยฮะ และตรงบริเวณนี้นะครับก็คือส่วนของทะเลสาบนะฮะในโครงการชลดานะฮะแล้วก็บ้านนะครับที่เราจะไปรับชมกันนะฮะแล้วเป็นบ้านที่โครงการแลนด์เฮาส์เปิดขายอยู่ในตอนนี้เลยนะครับติดกับทะเลสาบเลยนะฮะห่างจากทะเลสาบเนี่ยเพียงแค่10 เมตรเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมบ้านหลังนี้กันครับ แล้วก็แบบบ้านที่โอ๊ตจะพาทุกท่านนะฮะมารับชมกันในตอนนี้นะครับก็คือแบบบ้าน Amethyst นะฮะคือบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านมือหนึ่งของโครงการแลนด์เฮาส์เลยนะครับยังไม่เคยมีใครเข้าอยู่เลยนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีความพิเศษคือขนาดที่ดินฮะที่ดินเขาถึง 157.4 ตารางวาเลยนะครับขนาดงานครึ่งเลยนะฮะใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันภายในบ้านนะครับพื้นที่ใช้สอยเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 240 ตารางเมตรนะฮะตัวบ้านเนี่ยจะเป็นสไตล์ Modern Tropical นะครับเป็นสไตล์ผสมผสานนะฮะแล้วก็บ้านหลังนี้นะครับหน้าบ้านเนี่ยเขาจะหันหน้าทางทิศเหนือนะครับแล้วก็ฝั่งตะวันออกของตัวบ้านเนี่ยจะติดกับทะเลสาบเลยนะฮะตัวบ้านเนี่ยจะติดกับถนนเมนหลักเลยนะครับแล้วก็ห่างจากป้อมยามเนี่ยเพียงแค่ 50 เมตรเท่านั้นนะครับคือบ้านหลังนี้เนี่ยความพิเศษผมบอกไปแล้วว่าเป็นบ้านที่ติดกับ lake นะฮะแล้วก็ถนนเมนหลักของโครงการจะเป็นบ้านที่หาทำเลในโครงการอย่างนี้เนี่ยหาได้ยากมากเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรับชมภายในบ้านกันนะครับว่าฟังก์ชันภายในบ้านเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงครับตามได้เลยฮะ แล้วก็เมื่อเราเข้ามาภายในบ้านครับตรงบริเวณส่วนนี้นะฮะก็จะเป็นส่วนของโรงจอดรถนะฮะคือตรงโรงจอดรถเนี่ยที่เขาทำเอาไว้นะครับจะสามารถรองรับการจอดรถได้อยู่ที่2คันนะครับตรงบริเวณบ้านนะครับถึง100กว่าตารางวาเนี่ยก็จะมีพื้นที่สวนสีเขียวเนี่ยกว้างขวางมากครับผมมองว่าบ้านในโครงการแลนด์เฮาส์ที่มีขนาดที่ดิน100กว่าตารางวาเนี่ยหาได้ค่อนข้างยากมากๆเลยนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยตอนนี้นะครับดีมากนะฮะไม่ถึง10ล้านนะครับผมเชื่อว่าถ้าใครที่เป็นแฟนของแลนด์เฮาส์แล้วก็ซื้อบ้านในโครงการแลนด์เฮาส์อยู่แล้วนะครับเคยซื้อมันมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยหรือยังไม่เคยซื้อก็ตามนะผมบอกเลยว่าปัจจุบันบ้านของแลนด์เฮาส์ที่มีขนาดที่ดินเยอะๆนะครับจะหาได้ค่อนข้างยากมากๆแล้วนะครับตรงส่วนนี้คือพื้นที่สีเขียวที่เป็นสนามหญ้าขนาดใหญ่เลยนะครับตรงฝั่งขวามือของโอ๊ตนะฮะตรงนี้ก็จะมีศาลานะครับอเนกประสงค์นะคุณสามารถมานั่งเล่นได้นะครับอันนี้คือเขาจัด landscape แล้วก็ตกแต่งสวนเอาไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ และบริเวณตรงสวนของบ้านนะครับทางฝั่งขวามือเนี่ยจะไม่ติดใครเลยนะฮะจะมองเห็นวิวทะเลสาบของโครงการได้อย่างเด่นชัดมากเลยนะฮะเพราะว่าเป็นพื้นที่เปิดโล่งเลยนะฮะทำให้บ้านเนี่ยนะครับดูโล่งโปร่งสบายมากๆนะฮะแล้วก็เห็นพื้นที่ส่วนกลางของโครงการได้อย่างชัดเจนเลยครับ แล้วก็เราก็เข้ามาภายในบ้านกันนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีขนาดพื้นที่ใช้สอยนะอยู่ที่240ตารางเมตรนะครับมีทั้งหมด4ห้องนอนนะแล้วก็3ห้องน้ำนะครับแล้วก็มีอีก1ห้อง maid ด้วยนะครับตรงโซนตรงนี้นะครับเมื่อเราเข้าบ้านมาเลยนะก็จะเป็นโซนของ living ครับตรงบริเวณนี้สามารถที่จะวางโซฟาได้นะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับคุณสามารถที่จะวางทีวีได้เพราะตรงนี้เขามี port ทีวีเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือโซน living นะฮะแล้วก็ connect กับส่วนของ living เลยก็จะเป็นโซน dining นะครับที่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะวางโต๊ะกินข้าวได้นะครับเพราะว่าเป็นโซนรับประทานอาหารเลยนะฮะแต่ที่สำคัญนะครับบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านเปล่าก็จริงนะครับแต่ว่าเขาก็มีบริเวณของเคาน์เตอร์นะครับเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะโครงการเนี่ยเขาได้จัดเตรียมในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับตรงนี้เอาไว้ให้แล้วตรงนี้เนี่ยคุณสามารถจะทำเป็นโซนประกอบอาหารก็ได้นะครับหรือปรับเปลี่ยนนะครับทำเป็นโซนครัวยุโรปก็ทำได้เหมือนกันนะฮะเคาน์เตอร์ตรงนี้เห็นไหมขนาดใหญ่มากนะครับผมบอกเลยว่าเขาทำออกมาได้ดีนะฮะหรือถ้าคุณนะครับไม่ต้องการที่จะมีส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารตรงนั้น คุณสามารถจะทำตรงนี้เนี่ยเป็นโซนรับประทานอาหารได้เลยนะเอาพวกเก้าอี้นะฮะเก้าอี้คล้ายๆเก้าอี้บาร์นะครับมาตั้งนะฮะแล้วนั่งกินโซนตรงนี้เลยนะก็ประหยัดพื้นที่ไปได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเขาก็มีบริเวณของอ่างล้างจานตรงนี้เอาไว้ให้แล้วด้วยนะครับแล้วก็ส่วนทางนี้นะครับก็จะเป็นโซนของห้องครัวไทยนะฮะตรงส่วนบริเวณของห้องครัวไทยนะครับโครงการเขาก็ทำเคาน์เตอร์ครัวนะฮะเอาไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็มี hood ดูดควันนะคุณสามารถมาวางเตาแก๊สได้ครับแล้วก็ออกมานะครับทางด้านหลังบ้านครับบริเวณโซนด้านหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นโซนของซักล้างนะครับแล้วก็บ้านหลังนี้ความพิเศษคือเขาจะมีห้อง maid นะครับหรือห้องแม่บ้านเอาไว้ให้ด้วยนะฮะก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนนะครับแล้วก็ห้องน้ำนะฮะสำหรับ maid แม่บ้านนะครับแยกต่างหากออกจากตัวบ้านเลยครับ แล้วก็ตัวบ้านนะครับอีกส่วนหนึ่งนะก็จะเป็นบริเวณของห้องนอนชั้น1ของตัวบ้านนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยมีทั้งหมด4ห้องนอนนะตรงบริเวณนี้นะครับคุณสามารถทำเป็นห้องนอนก็ได้นะครับหรือเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยคุณสามารถปรับได้ตามที่คุณต้องการได้เลยความพิเศษของห้องตรงนี้นะครับเขาจะมีประตูนะฮะที่สามารถเชื่อมออกไปตรงส่วนบริเวณของสวนหน้าบ้านได้นะครับข้างๆบ้านได้นั่นเองนะฮะคือเป็นฟังก์ชันที่ดีนะครับเพราะปกติเนี่ยบางที่นะครับเราจะต้องมาต่อเติมส่วนตรงนี้เองนะครับเป็นห้องอเนกประสงค์ของเราเองนะครับแต่ที่นี่เนี่ยเขาทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรองรับการใช้งานสำหรับครอบครัวในปัจจุบันเอาไว้ให้ดีมากเลยครับ ก่อนขึ้นไปตรงบริเวณชั้น2นะครับผมจะพาดูตรงนี้ก่อนตรงส่วนนี้ครับจะเป็นส่วนที่ connect นะครับจากตัวส่วนของโรงรถนะเมื่อคุณลงจากรถเนี่ยคุณสามารถเข้าประตูตรงบริเวณนี้ได้นะเป็นอีกหนึ่งประตูนะครับมันก็จะเป็นฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับเพราะว่าลงจากรถปุ๊บเปิดประตูนี้นะฮะเข้ามาภายในบ้านได้เลยแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะมี area เล็กๆตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยคุณสามารถปรับฟังก์ชันนะฮะเป็นกึ่งห้องทำงานนะครับเล็กๆก็ได้นะฮะหรือถ้าใครไม่ต้องการ ในมุมมองผมนะผมมองว่าทำเป็นโซนใส่รองเท้าก็ได้นะครับเพราะว่าเราสามารถออกตรงนี้ได้ถูกไหมฮะแล้วก็เราเข้ามาเราก็ทำตรงนี้ได้ถ้าใครมีรองเท้าเยอะๆคุณสามารถทำเป็นตู้รองเท้าขนาดใหญ่บริเวณส่วนนี้ได้เลยนะฮะอันนี้คือฟังก์ชันที่ผมมองว่าเป็นเรื่องของการ create นะครับของแต่ละคนได้นะฮะว่าคุณสามารถใช้ฟังก์ชันตรงนี้เป็นยังไงได้บ้างครับถัดมาครับติดกับตรงนี้เลยนะฮะก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำชั้น1นะครับหรือห้องน้ำแขกนั่นเองฮะถัดไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบริเวณชั้น2นะฮะบนชั้น2เนี่ยเขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ห้องนอนครับแล้วก็2ห้องน้ำนะฮะ เมื่อเราขึ้นมาตรงบนชั้น2ครับทุกคนฮะส่วนแรกเลยนะบนชั้น2เนี่ยเขาจะมีโซนของ living space ด้วยนะครับตรงนี้คือส่วนที่ผมชอบเลยนะฮะเพราะว่ามี living space 2ส่วนเลยนะคือข้างล่างเองแล้วก็ข้างบนนะครับทำให้เราสามารถแบ่งฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลายเลยคุณสามารถที่จะมาวางโซฟาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็วางทีวีตรงนี้ได้นะฮะทำเป็นห้อง home theater นะฮะดูหนังได้นะครับหรือเป็นห้องทำงานก็ได้เหมือนกันนะฮะบ้านหลังนี้เนี่ยมีมุมทำงานนะฮะที่เราสามารถปรับฟังก์ชันได้หลายที่เลยนะครับหรือถ้าใครนะฮะต้องการเป็นห้องพระก็ได้นะครับวางพระนะฮะห้องสวดมนต์นั่งสมาธินะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะฮะคุณสามารถกั้นกระจกบริเวณตรงนี้นะฮะเพื่อให้เป็นความ private มากขึ้นก็ได้เหมือนกันครับแล้วก็เดี๋ยวเรานะฮะจะเข้าไปดูส่วนบริเวณของห้องนอนใหญ่กันนะครับตามมาเลยฮะ และบริเวณตรงนี้ฮะก็คือส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่บนชั้น2นะจะอยู่ติดกับ living space บนชั้น 2 เลยนะครับ แล้วก็ภายในห้องนี้นะครับเขาก็มีเครื่องปรับอากาศเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกห้องนอนนะครับบนชั้น2นะก็จะแถมเครื่องปรับอากาศให้ทุกห้องเลยนะครับ ห้องนอนนี้นะฮะ layout เขาอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะครับทำให้จะมองเห็นวิวทางด้านหน้าบ้านนะฮะและที่สำคัญครับเขามีกระจกนะฮะขนาดใหญ่เลยนะฮะตรงนี้เป็นกระจกที่สูงมากนะครับทำให้มองเห็นวิวทางด้านของ lake ได้นะฮะแล้วก็เห็นวิวสวนข้างๆบ้านได้นั่นเองครับ และภายในห้องนี้นะฮะมีขนาดที่ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับมีขนาดกว้างขวางมากเขาแบ่งสัดส่วนนะครับเรื่องของการใช้งานเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับตรงบริเวณตรงนี้คุณสามารถทำเป็นบริเวณของ walk-in closet ได้นะครับทำเป็น built-in ตู้เสื้อผ้านะฮะเพราะว่าตรงนี้จะอยู่ติดกับโซนของห้องน้ำภายในห้องนอนนี้เลยครับภายในห้องน้ำของนอนใหญ่นะครับเขาก็แบ่งสัดส่วนนะฮะเรื่องของเปียกแห้งนะครับแล้วก็มีตู้กระจกนะฮะที่แบ่งฟังก์ชันการใช้งานระหว่างอาบน้ำนะครับเอาไว้ให้ชัดเจนครับ ถัดมาครับบริเวณของห้องนอนที่2นะฮะบนห้องนอนที่ 2 ตรงนี้นะครับ layout เนี่ยเขาจะอยู่ทางด้านหลังบ้านนะครับแล้วก็จะอยู่ติดกับสวนทางด้านข้างบ้านด้วย ห้องนี้นะครับก็จะมองเห็น lake นะครับแล้วก็เห็นสวนทางด้านข้างบ้านเหมือนกับห้องนอนใหญ่เลยครับ แล้วก็บริเวณของห้องนอนที่ 3 ห้องนี้นะฮะห้องนอนที่3เนี่ยก็จะอยู่โซนทางด้านหลังบ้านนะครับห้องนี้จะมีขนาดเท่ากับห้องนอนที่ 2 เลยนะครับแล้วก็ห้องนอนที่3นะฮะแล้วก็ห้องนอนที่ 2เขาก็จะมีเครื่องปรับอากาศนะครับเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นติดตั้งเอาไว้ให้พร้อมใช้งานเลยครับ สุดท้ายนะครับบนชั้น2ฮะก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำห้องนี้นะฮะห้องน้ำห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะครับระหว่างห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 ครับ
และพื้นบนชั้น2เนี่ยเขาได้เลือกใช้เป็นพื้นไม้ปาเก้นะครับเป็นไม้จริงเลยนะฮะเป็นไม้มะค่านะครับซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับมีความเหนียวและความทนทานมากเลยนะครับ วัสดุวงกบของบ้านหลังนี้เนี่ยจะเลือกวงกบเป็นของ UPVC นะครับแข็งแรงทนทานนะฮะทนต่อรังสี UV นะครับไม่มีปัญหาเรื่องของปลวกกัดกินวงกบไม้ครับมาพร้อมกับมุ้งลวดไฟเบอร์นะฮะสวยงามครับไม่เป็นสนิมนะฮะ และระบบท่อปลวกของบ้านหลังนี้นะจะเป็นระบบท่อปลวกใต้ดินนะครับคือก็สะดวกนะฮะในการฉีดพ่นน้ำยานะครับกำจัดปลวกภายในบ้านครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับโครงการบ้านชลดาที่โอ๊ตพาทุกท่านมารับชมกันในคลิปนี้ฮะโครงการชลดาครับเป็นโครงการที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะมีความเป็นธรรมชาตินะครับทะเลสาบโล่งๆนะฮะต้นไม้ร่มรื่นนะครับลมโชยนะฮะวิ่งออกกำลังกายช่วงเย็นๆเนี่ยได้สบายๆเลยนะครับไม่ต้องออกไปไหนไกลเลยนะฮะแล้วก็บ้านสวยหลังนี้นะครับพร้อมอยู่หลังนี้นะบนที่ดินขนาดใหญ่นะครับมีความเป็นส่วนตัวนะฮะอยู่แปลงหัวมุมครับแล้วก็สังคมในโครงการก็ดีนะฮะมีคุณภาพนะครับแล้วก็รู้สึกปลอดภัยตามมาตรฐานของ Land and House เลยนะครับบ้านแบบนี้นะฮะในราคาไม่ถึง 10 ล้านเนี่ยหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจบ้านแบบนี้นะฮะคุณสามารถติดต่อเซลล์ฝ่ายขายของโครงการ Land and House นะครับโทรมาสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับโอ๊ตแล้วก็ทีมงานเชียงใหม่เลิฟโฮมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนครับ